สนับสนุนการเดินทางโดยสิงห์ไลฟ์ บีอิ้งอร่อย มีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้อาหารก็พร้อมแล้ว เยอะมากมีทั้งหมด 6 รายการค่ะ แนะนำมาแรกก่อนอันนี้เป็นยำหอยนางรมค่ะ อันนี้เป็นกันเชียงปูผัดผงกะหรี่อันนี้เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ อันนี้เป็นปลาโฉมงามราดพริกโฉมงามสมชื่อจริงๆค่ะ และนี่หอยเชลล์ผัดฉ่าและหม้อไฟนี้นะคะ เป็นต้มยำปลากระพงน้ำใสค่ะ เราเริ่มทานกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าในระหว่างที่เดินเข้ามาในร้านนี้นะคะ เขาจะมีแบบเหมือนกับว่าเป็นรูปคนที่เคยมารับประทานอาหารที่นี่ จะบอกว่ามีดาราที่มีชื่อเสียงดังๆนะมาทานที่นี่เยอะมากเขาก็บอกว่าอาหารที่นี่นะอร่อยสุดๆแบบแซ่บเวอร์เลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมดูดีกว่า คือรสชาติมันกลมกล่อมมากค่ะ มันจะได้กลิ่นของผงกะหรี่ แล้วไข่กับเนื้อปูเนี่ย จะบอกว่าเนื้อปูชิ้นใหญ่มาก เนื้อปูชิ้นอย่างเงี้ยเลยอะเป็นก้อนอย่างเงี้ยเลยค่ะ อันนี้ดีกว่า อันนี้มันแบบ ล่อตาล่อใจมากเลยค่ะคุณผู้ชม ปลาโฉมงาม ขนาดตัวของเขาอะค่ะ ใหญ่กว่าหน้าหนูจ๋าอีก คือใหญ่มาก น่าจะเป็นเหมือนกับไอ้ที่เราเห็นตรงนู้นนะคะ ตรงกระชังปลาที่มันตัวใหญ่ๆ นี่แหละ ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้ว คือเนื้อปลามันจะข้างนอกจะกรอบค่ะ ข้างในมันจะนุ่มมาก เนื้อปลาหวานมาก แล้วก็มีส่วนที่เขาราดพริกลงไปเนี่ย มันไม่ได้เผ็ดมาก มันเผ็ดพอดี แล้วมีความหวานหวานแบบพอมันรวมกันแล้วนี่มันแบบ อร่อย ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วล่ะค่ะ จะบอกว่าคือความสดของปลาอย่างที่เราไปให้อาหารปลาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เราเอาเนื้อสดไปให้ปลา ดูสิคะ พอเขากินอ้าปาก สดยังไงอ้าปากอย่างนั้นเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะพูดเล่น ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะมาเที่ยวเกาะช้างค่ะ อยากจะมาทานอาหารแบบอร่อยๆแบบนี้ แล้วก็สดแบบนี้นะ มาได้ที่นี่ค่ะ สลักเพชรซีฟู้ดค่ะ ที่นี่ก็อยู่ที่อ่าวสลักเพชรค่ะ อยู่เกาะช้างใต้ อร่อยมาก รับรองค่ะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เดินทางไปทะเลก็ตั้งหลายที่นะคะ แต่ว่าที่เกาะช้างที่นี่ค่ะ ก็เป็น ครั้งแรกค่ะที่หนูจ๋าได้มาสัมผัสได้มาเห็นความเป็นธรรมชาติที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ คือตอนแรกอ่ะเคยนัดกับเพื่อนไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเกาะช้างกันนะ แต่ก็มาไม่ถึงค่ะ ก็ไปอยู่แถวเสม็ดครั้งนี้มีโอกาสได้มาที่เกาะช้างเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นเกาะที่สวยนะ สวยมากๆเกาะหนึ่งแล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสภาพแวดล้อมของธรรมชาติที่โหระบบนิเวศเขาดีมากจริงๆค่ะเราก็ยังเห็น ความเจริญแต่ก็ในความเจริญนั้นเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นธรรมชาติที่มันแบบมันไปด้วยกันได้ค่ะไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไม ชาวต่างชาติถึงชอบมาที่นี่เพราะว่ามันสวยมากจริงๆอย่างที่เราอยู่ตรงนี้นะคะมันก็เป็นแบบเป็นหาดที่เป็นโขดหินค่ะถ้าเราไปบางที่มันก็จะเป็นหาดทรายใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเป็นโขดหินที่มันมองไปแล้วมันก็เห็นแบบเป็นพระอาทิตย์ที่กำลังตกลงไปในทะเลค่ะแล้วก็ สวยมากๆแต่ว่าวันนี้อาจจะแบบมีเมฆค่อนข้างหนาหน่อยแต่ว่า บรรยากาศมันดีนะ ถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่หนูจ๋าเดินทางไปที่เกาะเสม็ดใช่ไหมคะ คือเราก็จะไปจอดรถบนฝั่ง แล้วก็นั่งเรือออกไปที่เกาะเสม็ด คือระหว่างที่เรานั่งเรือไปเนี่ยเราก็จะเห็นวิวแบบว่าน้ำทะเลใสสีครามเขียวแบบอมฟ้าเขียวอมมรกต ถ้าเรามองจากกลางทะเลมองไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเกาะเสม็ด ซึ่งแบบถ้าเทียบกันที่นี่แล้วอะ รู้สึกว่าเกาะช้างมันใหญ่มากเลยค่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมใหญ่โตมันสูงถึงขั้นแบบ เหมือนจะถึงก้อนเมฆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนหนูจะถามทีมงานว่าพี่ข้างหน้านี่คือเกาะช้างเหรอเกาะช้างจริงๆเหรอโอ้โหมันไม่เคยมาแล้วมันก็ใหญ่มากพอมาเห็นแล้วก็ประทับใจมากๆค่ะเป็นความประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะที่ได้มาเกาะช้างเป็นครั้งแรกฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนค่ะให้คนที่ดู Wandering หรือว่า คนที่แบบรักในการเที่ยว มาเที่ยวที่นี่ค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากนะเราไม่ได้ลงไปถึงทะเลอันดามัน แล้วก็ราคาที่นี่ค่าครองชีพที่นี่ก็พอฟังค่ะโอเคมากๆที่นี่เขาก็มีที่พักให้เลือกแบบว่า เยอะมากๆเลยนะมีหลายแบบหลายสไตล์แล้วก็แต่ละที่เนี่ยบอกเลยค่ะว่าอยู่ริมหาดอย่างที่หนูจ๋าพักอยู่ที่นี่นะคะก็คือ Paradise Cottage ค่ะ Resort and Restaurant คือมันก็จะเป็นแบบคือบ้านพักอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแค่เปิดม่านออกมาเนี่ยก็เห็นแบบวิวทะเล หรือถ้าเราแบบเปิดประตูแล้วแบบนอนอยู่เราก็จะได้ยินเสียงคลื่นที่แบบมากระทบโขดหิน คือมันอยู่แล้วมันไม่อยากกลับอ่ะมันชิลอ่ะ ขอขอบคุณที่นี่ค่ะ Paradise Cottage Resort and Restaurant ค่ะ ที่อำนวยความสะดวกสำหรับที่พักสวยๆ แล้วก็วิวสวยๆ ติดทะเลแบบนี้ค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณ Being นะคะ เครื่องดื่มสำหรับคนรักสุขภาพค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณซิงไลท์ค่ะ ที่สนับสนุนการเดินทางของเราในทริปนี้ เทปหน้าเนี่ย หนูจ๋าก็ยังอยู่ที่เกาะช้างนี่แหละค่ะ ยังไม่ไปไหนค่ะ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าหนูจ๋าเนี่ยจะพาไปลุยที่ไหนในเกาะช้างห้ามพลาดค่ะ วันนี้ต้อง สวัสดีแสงสุดท้ายไปแล้วรับฟ้าไปแล้ว รับทะเลลงมาแล้ว แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชม Wandering ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่เทปหน้านะ บ๊ายบาย
สนับสนุนการเดินทางโดยสิงห์ไลท์ บีอิ้งอร่อย มีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้